สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นยังไงกันบ้างรับแตะพลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวมีนได้เป็นไพ่ The Hermit แล้วก็ Nine of Swords Five of Swords Justice แล้วก็เป็นไพ่สี่ดาบนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแถวล่างสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นยังไงกันต่อไพ่ใบแรกแถวล่าง The Sun นะครับโอเค King ถือถ้วย King ถือไม้ Nine of Wands ใบสุดท้ายนะครับเด็กถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเจ็ดเหรียญโอเคครับไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานทั้งลบและบวกมาก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแหละทุกอย่างมันน่าจะมีโอกาสของการสิ้นสุดและก็อาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นก็ได้อะไรที่เคยหลับไหลอะไรที่เคยนิ่งสงบอะไรที่เคยมีปัญหาต่างๆอาจจะค่อยๆคลี่คลายและแก้ไขสถานการณ์ไปในทางที่ดีขึ้นอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับภพเรือนปุตตะคือภพเรือนที่ห้าของลัคนานั่นเองนะก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นตำแหน่งราชเกณฑ์และเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยทีเดียวสามารถที่จะยังเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้แหละอะไรที่เคยผิดหวังอะไรที่เคยเสียใจอะไรที่เคยมีประเด็นและปัญหากันเนี่ยมันอาจจะค่อยๆคลี่คลายได้เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์อ่ะเคยโคจรทับลัคนาของชาวราศีมีนลัคนามีนแต่ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยเดินโคจรถอยหลังแล้วไปทับกับดาวราหูที่อยู่ในภพเรือนวินาศนะครับก็เลยทำให้อาการความรู้สึกของเราอาจจะดีขึ้นนะครับจากที่เราอาจจะเคยมีประเด็นปัญหาความเครียดความวิตกความกังวลนะครับหรือประเด็นปัญหาที่เรากับเขามีมาเนิ่นนานนะมันก็อาจจะค่อยๆคลี่คลายแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงไปในทางที่ดีอะไรที่เคยเจ็บปวดกับความรู้สึกความสัมพันธ์ที่มันดูแบบมีปัญหากันในอดีตนะครับหรืออะไรที่มันแบบนิ่งๆหยุดหยุดเงียบๆดูไม่ค่อยแบบไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์อันเนี้ยคิดว่าน่าจะพอที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์และแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้น แต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งนัยยะสำคัญคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยคือดาวคู่ของชาวราศีมีน ลัคนามีนเนี่ยโคจรไปตกในภพเรือนมรณะนะครับ ไม่ได้แปลว่าคู่จะตุยนะครับ แต่แปลว่าคู่อาจจะเจ็บป่วย คู่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนกับมีปัญหามีปากเสียงกันได้ด้วยนะครับ เพราะว่าดาวคู่กุมกับดาวอังคาร พุธกับอังคารเนี่ยเป็นเป็นปัญหาในเรื่องของคำพูดวาจาต่างๆ อาจจะพูดกันแล้วไม่ถนอมน้ำใจกันพูดกันแล้วมีปัญหามีประเด็นกันได้นะครับ เพราะว่าพุธกับอังคารเนี่ยเป็นในลักษณะของการคะนองในเรื่องของคำพูด หรือมีคำพูดบางสิ่งบางอย่างพูดกันแล้วก็ไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจกันคนละทาง หรือว่าอาจจะพูดแล้วไม่ถนอมน้ำใจกัน อันเนี้ยก็เป็นไปได้ด้วยนะครับ มันอาจจะเกิดมากเกิดน้อยแล้วแต่บุคคล หรืออาจจะเป็นตัวเราที่ถูกผู้อา ถูกคู่ที่เขาอ่ะอาจจะพูดแรงกับเรา มันทำให้เรา เครียดกังวลกับความรู้สึก หรือเราเหนื่อยท้อกับความรู้สึกก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราไปพูดกับเขา เขาอาจจะนิ่งแล้วเงียบไปในช่วงขณะหนึ่ง แต่ถ้าเกิด เขาพูดกับเรา เราก็จะเสียใจ มันก็จะมีสองประเด็นว่าใครเป็นคนพูดนะครับ แต่มันจะต้อง แอทแทก ถึงลักษณะของความสัมพันธ์แน่นอน ไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเวลาเวลาเราจะพูดอะไรหรือเวลาจะติดต่อสื่อสารอะไรกับคู่เนี่ยควรที่จะต้องคิดให้มากก่อนในการที่จะพูดออกมา เพราะไม่งั้นมันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการมีปัญหาและมีประเด็นกันได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานะครับถูก คำพูดของคู่เนี่ยเขาพูดแล้วมันแบบ เสียดแทงใจหรือไม่เข้าไม่โอเคกับความรู้สึกเนี่ยเราอาจจะต้อง balance สมดุลความรู้สึกอาจจะต้องดูเหตุและผลในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างและอาจจะต้องอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งอ่ะเพื่อที่เราจะได้แบบอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเราจะได้แบบนิ่งสงบแล้วก็คุยกันในลักษณะของการที่อาจจะต้องใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่ The Hermit หมายถึงไพ่ของการที่เราอาจจะต้องดูกันไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ต้องพยายามตกผลึกคิดแล้วก็ตัดสินใจดูอะไรอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องดูสถานการณ์ในเรื่องของความรู้สึกที่ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรห่างๆกันสักระยะหนึ่งอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูโอเคขึ้นหรืออาจจะไปต่อกับความรู้สึกที่ดีก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากับเราอาจจะยังมีประเด็นและปัญหากันบ้างในเรื่องของความรู้สึกนะครับ อยากจะบอกว่าจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะยังมีการแคร์กันอยู่ยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังต้องการอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะครับเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตและไปต่อได้นะครับอาจจะยังมีความรู้สึกในเรื่องของการแคร์กันคุยกันคบกันอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นแต่ที่พูดออกไปบางครั้งมันเป็น อารมณ์มันเป็นคำพูดที่อาจจะ พูด ไม่โอเคต่อกันอ่ะแต่ในท้ายที่สุดมันก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นและปัญหาหรืออะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกที่ ไม่สบายใจแบบยาวนานมันแค่เป็นปัญหาชั่วครั้งชั่วคราวที่ชาวราศีมีนอาจจะต้อง ปล่อยวางแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาและดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนอาจจะต้อง พิเคราะห์พิจารณาให้มากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกยังดีที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในภพปุตตะคือภพที่ห้าได้ตำแหน่งเป็นราชเกณฑ์และเป็นตำแหน่งมหาอุดนั่นแสดงว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะยังมีโอกาสของการเจิดจรัสหรือยังมีโอกาสที่จะยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับกันและกันจากไพ่ The Sun The Sun คือความสำเร็จ The Sun คือการเริ่มต้น The Sun คือแสงสว่างที่ดีส่วนไพ่ Seven of Pentacles คือเจ็ดเหรียญเราอาจจะต้อง อดทนรอคอยอีกสักนิดนึงเพราะตอนนี้ผลลัพธ์ที่คุณกำลังทำมันอาจจะกำลังได้รับโอกาสที่น่าจะได้โอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้ คุณเองอาจจะได้คิดได้ตกผลึกได้เข้าใจได้เรียนรู้ได้พัฒนาอะไรอีกเยอะเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามองการไกลที่ดีขึ้นแล้วก็เราอารมณ์อร่วยกับความรู้สึกที่มากขึ้นและเราตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เรามีโอกาสที่จะ ปล่อยวางกับความเป็น toxic ต่างๆและได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มากขึ้นอันนี้สำหรับใครที่ศึกษาเข้าใจและเรียนรู้พัฒนากันและกันมันจะยังมีโอกาสที่จะยังไปต่อได้แน่นอนนะครับเพราะว่ายังไงดาวประจำตัวก็ไปเป็นตำแหน่งมหาอุดในเรือน อารมณ์ความรู้สึกยังไงความสัมพันธ์ก็น่าจะมีโอกาสที่จะมีทางออกที่ดีแล้วก็มีสติปัญญามีความคิดในการที่มีสติในการรู้แจ้งนะครับมากขึ้นอย่างไพ่ The Hermit เกิดขึ้นนั่นแหละนะครับที่เราจะได้รับความรู้สึกและการมองการไกลที่ดีขึ้นนะครับการที่แคร์กันกับความรู้สึกที่มากขึ้นมีความตั้งมั่นกับอารมณ์ที่เราสามารถที่จะควบคุมและแก้ไขสถานการณ์ได้จากไพ่คิงถือถ้วยนะครับเนาะมี passion มีวิสัยทัศน์ที่ดีก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปในทางที่ดีมากขึ้นเด็กถือเหรียญในบางครั้งนะครับเราอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปโอกาสของความสัมพันธ์มันอาจจะค่อยๆแบบ เอ่อต้องเก็บความรู้สึกดีๆนะครับแล้วก็พัฒนาไปสุดท้ายมันก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีอย่างที่เจ็ดเหรียญนั้นได้อิทธิพลใต้สำรับก็จะบอกประมาณนี้นั่นเองนะครับในช่วงนี้สำหรับชาวมีนลัคนามีนอาจจะติดต่อสื่อสารกับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรแล้วก็ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหลือดาบนะครับธาตุลมที่ไม่ได้ขึ้นแต่ก็มีโอกาสแต่น้อยกว่าราศีธาตุอื่นเท่านั้นเองสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับดังนั้นโอกาสของความรักความสัมพันธ์น่าจะยังคงไปต่อได้แหละถ้าเรารู้จัก ยับยั้งในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะครับแล้วก็อาจจะต้อง healing ความรู้สึกของตัวเองได้ตกผลึกกับความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นปล่อยวางกับสิ่งที่มันทำให้เราเป็น toxic relation ต่างๆหรือสิ่งที่เรากำลังเจ็บปวดอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นบางครั้งถ้าเราแค่ปล่อยวางทุกอย่างอาจจะไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเนาะก็โอเคลองตัดสินใจในการที่เราต้องสมดุลความรู้สึกให้มากขึ้นอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นอาจจะทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้นและอาจจะพัฒนาและเติบโตไปอนาคตข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกด support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ